ศรัทธา พี่น้องท่านสาธุชนเอาบัดนี้มาฟังเทศน์ ในนิทานเรื่องหาบช้างซาแมวดังอาตมาภาพจะได้ว่าเป็นคำก่อนสืบต่อไป ก็มีนักกาลบัดนี้ บัดเน จังว่าทำเป็นสาว บ่อยากจะให้มันยาวยานมันแพ้เสือกวาวดำเนินเรื่องดำเนินราว ให้มันข่าวจังฝ่ายหมายสิแก่ดอกบอนมี โอ้ยเดน้องว่าโลกาต่อจากนี้เป็นหน้าที่ของทางเมียผู้บ่เสียทั้งมามาดมุ่งประสงค์มุ่งอา รู้จักลงรู้จักป่ารู้จักอ่าวจักอ่างคณะเสือพงพอ จนว่าคนได้เอ่ยเว้าเป็นเมียแก้วยอดคน หุยเดน้องบ่เคยสั่งเรื่องวนให้ไว้วุ่นนั่นเครื่องหมอนเอื้อนว่าเดินตามของเหตุประเพณีอ้าง ลาจากทั้งที่มันชั่วเข้ารบยำเก่งผัวเสมอรัวน้ำที่ที่ทุกอันทุกด้านนั้นงานสร้างเร่งกระทำ หุยเดน้องมาบัดนี้ได้ยินทางไฟกรรมผู้ผัวจมเรื่องความจนเน จำนำทนจมน้ำทุกข์อังอุราดอกคนหอน นาคือเมียจังว่าจะเว้าเผยสำเนาให้ผัวหูโดยทวนทั่ว เป็นการปอบควนผัว บ่ต้องทนบ่ต้องหอนทุกทอนเทียมเป็นเรื่องมา หุยเดนอเม่นสิทุกคอยสันในบากบันดอกทนสาอย่าเป็นหาคำหนึ่งดอกหนึ่งสองอีกสามก็ กรรมของเฮาแต่ข้าวกี่เวียนเฮามีแต่สารก่อนหลอนว่าทุกคอยสันในขันสูง เมียนตัวไป นั่นละนามศรัทธา โยม นอโอ้ย น้อมน้อม นอ ละ เอ คำโบราณเพิ่นว่าไว้ ขันสิทุกข์บ่สุขีขันสิมีบ่หอนจนแม่นบนไปกับไผเบีย เมียจังเอาใจช่วยแม่นว่ามันนั้นสิสวยคือปีกล้วยสิทอกแก่ บ่เอาขาดบ่เอาแค่บ่เอามองบ่เอามองดอกย่อยองว่าแต่นี้ละ น้ำกะสร้างทอหน่วยมี วีกะสร้างทอพัวพาน อย่าไปฝันอย่าไปเฟียนว่าอยากรวยคือชาวบ้านละความสำคัญนั้นยังปองร้องหักกันอยู่ หักทอผาทอภู หักทอดินทอฟ้าอย่าไปเว้าทอเรื่องโจร ละองค์พระเจ้ามิ่งตนเพิ่นโอวาทศาสนี วางให้สันตุถีคือภูมิใจพอใจตามที่มีขันหรือได้ ละ อย่าสไปเอาคานผู้เขารวยมาเท่าทอจนกับพวกเขาน้องมีอยู่บนแผ่นเพื่อนก็ยังสู่นกบ่ถอย อยากกินหวานน้ำอ้อยที่อร่อยแสนถนัดเว้นปลูกเครือขอลาดให้คอยทนเอาเด้อเจ้า ละ สองเฮานี้ยังตรงเที่ยงบ่ฝืนของบ่ฝืนห่วงเทวดา เพิ่นบ่ยองสิด้วยได้ ละ ว่าจังใดนั้นละนา ศรัทธา โยม นอ โอ้ย น้อมน้อม น้อม